พี่โทรศัพท์ผมเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแต่เช้าเลย
พุฒ
เอาพี่ดู
รออยู่นานแล้วรออยู่นานแล้ว
สวัสดีสวัสดีครับพี่
กลัวไม่ทันกลัวไม่ทันสัมภาษณ์ได้ใช่ไหม
สัมภาษณ์แต่พี่จะถ่ายรูปรอแป๊บนึงนะฮะ
ไม่ได้จะถ่ายรูปพี่ดูไง
เอาโทษ
พี่ดูไง
นึกว่าแฟนคลับ
วันนี้นะ เป็นแฟนคลับด้วยโอ้โหรุ่นพ่อแฟนคลับอีกที
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เรานัดกัน10
คือ
โมงเนี่ยพี่
10 โมงกลัวไม่ทันไงเห็นคนเยอะกลัวต่อแถวไม่ทันเลยมาต่อแถวก่อน
เดี๋ยวให้พี่คิวแรกเลยแต่ว่า
โอ้โหคิวแรก
ตอนนี้ผมจะสายแล้ว
อ่ะ
เลย8 โมงแล้ว
จริงปะเนี่ย
กี่โมงแล้วตัวเอง
อะไรอะไรร้องทำไมร้องทำไมไหนลองจับใหม่ดิมันเกิดอะไรขึ้นวะ
อารมณ์
แล้วสัมภาษณ์10 โมง
สัมภาษณ์เดี๋ยว10 โมงดีกว่า
10 โมงเจอกันนะ
รายการก่อน
แน่นะแน่นะ
ได้พี่
ให้ทันนะให้ทันนะโอเคสวัสดีครับ
ฝากดูแลพี่หนูด้วยนะ
บอกพวกมันดูแลตัวเองให้รอดก่อนไอ้พวกเด็กน้อยเนี่ย
ได้เดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน โอ้ตาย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 คนเรา เฮ้ยหน้าแบบนี้ที่บ้านพี่มีเต็มเลยนะ